สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ สิบแปดนาฬิกาตรงนะเดี๋ยวดูภาพรวมของ เอกยูภาคค่ำนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับพรุ่งนี้นะครับ สำหรับผู้ที่นะครับเปิดบัญชี เอ็ม ที โฟร์ นะในเซิร์ฟเวอร์ของ Real สองนะครับ ทางโบรกเขาแจ้งว่าในวันเสาร์นะครับช่วงเวลาไทยนะครับตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับเขาจะปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เราจะทำธุรกรรมบางอันไม่ได้นะครับก็จะมีตัว terminal นะครับเปิดบัญชีซื้อขายใหม่การดำเนินซื้อขายนะครับการ ตั้งค่าบัญชีนะครับก็จะมีผลเฉพาะบัญชีนี้นะครับ เอ็ม ที โฟร์ Real สองนะครับ Real สองเป็นเป็นเซิร์ฟเวอร์นะ นะครับของของ Exness เนี่ยเขามีหลายเซิร์ฟเวอร์มากนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เฉพาะอันนี้นะช่วงเวลาเที่ยงกับสิบเก้าเที่ยงจนถึง สิบเก้านาฬิกา นะครับถ้าเราเราไม่มั่นใจว่าของเราใช่ เอ็ม ที โฟร์ แพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ หรือว่า เอ็ม ที โฟร์ Real สอง หรือเปล่านะครับให้เราดูเมื่อเราเข้าตัวหน้าของ ของสมาชิกนะครับเราไปกดตรงเทรดเลือกบัญชีที่เรา ที่เราเห็นนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าเทรดนะครับเขาจะแสดงผลแบบนี้นะ นะครับยกตัวอย่างถ้ามันคือบัญชีที่เราเทรดนะครับมันจะเขียนเป็น เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ ใช่ไหมครับเคสนี้มีปัญหากับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับแล้วก็ Real นะครับอันนี้เป็นแค่ trial นะผมให้ดูตัว trial แล้วกันนะครับ ถ้าของเราเป็น Real สองเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือของเราเข้าขายเราก็จะจะซื้อขายไม่ได้นะแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เราก็ซื้อเฉพาะคริปโตแล้วบางคนก็ไม่ได้เทรดอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า ถือว่าแจ้งของเราไปแล้วนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกราฟทองคำนะ กราฟทองคำที่บอกว่ามันน่าจะลงมาถึงสามสิบนะครับคือมันเร็วมากตรงนี้นะ ตอนที่ลงมาเนี่ยนะครับก็สามสิบมาจากตรงนี้นะครับก่อนอื่นเราดูภาพใหญ่กันนิดนึงครับ ภาพใหญ่เนี่ยนะครับในสำคัญมันในกรอบการเทรดเราอยู่ตรงนี้นะครับ low หนึ่งแปด เก้าศูนย์นะ high อยู่ที่เกือบเกือบสองพันเลยนะครับ จริงๆมันลักษณะมันเคลื่อนที่แบบ sideway up ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไอ้ชุดเนี้ย น่าจะลงมาเป็น sideway down นะครับเมื่อวานผมคาดว่าชุดนี้เป็นลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็น่าจะจบแถวนี้แหละแล้วไอ้ขาเนี่ยมันเด้งน้อยนิดนึงนะครับ พยายามดูอยู่ว่า อันนี้ที่ลงมาเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของ คลื่นห้าหรือเปล่านะครับแต่ ถ้ามันไม่ใช่คลื่นห้ามันอาจจะเป็นแค่ คลื่นห้าอาจจะจบไปแล้ววันก่อนเช่นที่ลงมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอาจจะจบแถวนี้ใช่ไหมครับและที่เด้งไปกลางวันเนี่ยอาจจะเป็นแค่คลื่น B นะครับและที่ลงวันนี้อาจจะเป็นคลื่น C สั้นๆนะครับ แล้วก็ค่อยเด้งกลับให้ระวังว่าเด้งกลับแถวนี้นะ นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะทีนี้ในลักษณะการที่เขาลงมาเนี่ยครับผมอยากให้ดูแนวไฟบนสำคัญนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนขึ้นไปเกือบ สองพัน เนี่ยมันขึ้นมาจากตรงไหนครับหนึ่งเก้าหนึ่งห้านะครับเราวัดแบบนี้ไว้นะครับ เนี่ยมัน ที่บอกว่ามันจะลงมาสามสิบมันมันคือตรงนี้ นะครับ แล้วถ้าเราไปดู detail ย่อยตรงนี้เนี่ย มันอาจจะเด้งกลับไปบ้างนะครับ พอเด้งกลับไปบ้างเนี่ย เราไม่ควร follow sell ตามมาตอนนี้นะครับ ให้เขาเด้งกลับไปก่อนนะ แล้วก็ค่อย sell ค่อยว่ากันนะครับ คือจะ sell ได้ไม่ได้เนี่ยไปอยู่ตรงคลื่นย่อยตรงนี้ฮะ ถ้าคลื่นย่อยมัน มันเป็นการเด้งมันจะลงต่อได้ เราก็ค่อย sell ลงมานะครับ ถ้ามา sell ตอนนี้มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ นะครับ เพราะว่ามันลงมาลึกแล้วนะครับเอาทีนี้เราไปดูภาพรองๆนะ ในภาพรองๆเนี่ย นะครับ ก็ ภาพมันจะไล่ตั้งแต่เมื่อคืนมา เดี๋ยวผมลอง ลองใช้สมมติฐานของใน มุมมองว่าถ้ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่นห้าเนี่ย เดี๋ยวเราวัดคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้ามันยังเป็นคลื่นห้าอยู่ ภาพก็ยังเป็นแบบนี้นะ อันนี้มันน่าจะประมาณนี้ไหมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเด้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมานี่นะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ผมจะวัดดูนะครับ ก็คือ ถ้ามันยังเป็นคลื่นห้าอยู่ วัดโลนี้นะครับ แล้วก็ไฮนี้ภาพประมาณนี้นะ เนี่ย นะครับ มันถ้าเป็นแบบนี้มันจะลงต่อได้นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แต่ถ้ามัน ไม่ใช่นะครับ มันอาจจะลงเป็นแบบนี้มาแล้วนะ ชุดนี้มันน่าจะจบตรงนี้ไปแล้วครับ นะครับ เด้งแบบนี้ แล้วก็เด้งแบบนี้นะเมื่อคืนอาจจบสถานีไปแล้ว ไอ้ที่เด้งไปเมื่อกลางวัน มันเป็นน่าจะเป็นแบบนี้แทนนะ เนี่ย มันเป็นเป็นชุดเด้งสั้นๆนะครับ แล้วก็จะลงมาใหม่นะครับ ไอ้ที่ลงเนี่ยอาจจะเป็นคลื่นเล็กๆ ลงมาแบบนี้นะ เนี่ยถ้าไปดูเล็กๆเนี่ย เนี่ยมันอาจจะลงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เด้งกลับให้ระวังนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อความไม่สับสนนะ เอาเฉพาะชุดที่เขาลงมาก่อนละกัน มันจะดูง่ายนะครับ เอาเอาพวกนี้เอาก่อน นะครับ เอาเอาตอนที่เขาลงไปเมื่อ เมื่อกลางวันนะฮะ อ่าอย่างนี้เรา อันนี้เมื่อกี้บอกเป็นภาพใหญ่ไปนะ ทีนี้เราดูภาพรองๆนะครับ ภาพรองๆเนี่ยเราดูหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ภาพที่เขาขึ้นไปเมื่อกลางวันเนี่ยนะ มันจะเห็นว่ามันมี อันนี้คือกลางคืนใช่ไหมครับ เมื่อคืน แล้วก็ขึ้นมา แล้วย่อมาดึกๆ ไม่หลุดโล ยกไฮยกโล ยกไฮมา อันนี้จบไปแล้วชุดหนึ่ง นะครับ ชุดนี้ย่อลงมา พอย่อลงมาเนี่ย เราไปดูใน time frame เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับ สิบห้าที ถ้า สิบห้าทีเนี่ย เราจะเห็นว่า เขาย่อลงมานะครับ อันนี้ high นะครับ ย่อเด้งย่อเด้งย่อเนี่ย มันมีโอกาสจะจบแถวนี้เหมือนกันนะ นะครับ มันอาจจะเป็น detail เล็กๆตรงนี้นะครับ ลงเด้งลงเด้งลงนะ เดี๋ยวเราวัดทีละชุดครับ ชุดนี้นะครับ high low high นะครับ ไอ้ขาแรกมันจบไป สองร้อยหกจุดแปด นะ มันมันมีโอกาสเป็นคลื่นสามได้นะครับ ถ้าตรงนี้คลื่นสาม ภาพมันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ในภาพรองๆนะ ลงนะครับ เด้งนะครับ ลง เด้งนะครับ แล้วก็น่าจะลงแบบนี้มา เนี่ยมันน่าจะกลายเป็นหนึ่ง สาม สี่ ห้านะ พอมันลงสองมามันเด้งเด้งสี่น้อยนะครับ ถ้าดูใน time frame สิบห้านาทีเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ชั่วโมงเดียวเองนะนะครับ ที่ผมบอกให้พวกเราดูตอนสามโมงว่ามันจะหลุดไม่หลุดนะครับ ถ้าหลุดคือมันจะลงนะนะครับ ทีนี้ลักษณะมันลงมามันเร็วมาก สิบห้านาทีแท่งเดียวเองนะ แล้วก็ลงมาเนี่ยนะครับ วิธีวัดทำไมมันมาเด้งแถวใกล้ๆกับสามศูนย์เนี่ย เราพอวัดเทียบที่มาได้เหมือนกันนะนะครับคร่าวๆก็คือเราใช้ตัวอยากรู้ไอ้ขาห้าเนี่ยนะครับ เราก็จะวัด สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ มันก็สูสีนะครับ ใกล้ๆกับไฟโบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ถ้ามันลงมาอีก อาจจะลงมาทดสอบ สามศูนย์ แล้วก็เด้งให้ระวังนะ แต่ถ้ามันไม่ลงมาก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้มันมันใกล้มากแล้วนะครับเอาถ้างั้นไอเดียก็คาดว่านะครับ เดี๋ยวเราดูแนวสำคัญแบบนี้ไว้นะครับ เฉพาะแท่งความชันตอนนี้เราตีคลื่นสองสี่ไว้แบบนี้นะ คือถ้าอาการเขาวิ่งพุ่งขึ้นไปไป break trend line แล้วย่อมาไม่หลุด low เนี่ยเขาจะเด้งกลับนะ คือเราเราก็ไม่สมควรจะมา sell แถวนี้ไงนะครับ แต่ถ้า sell มาแล้ว ถ้าใคร sell มาแล้วต้นทุนเหนือหนึ่งเก้าสี่สี่นะครับ หรือว่าเมื่อกี้แม่นๆเลย sell มาจากข้างบนน่ะนะครับ ก็ลองถือดูก่อนกันได้ แต่ว่าถ้าใครจะมา sell ตอนนี้ระวังนะ เพราะว่าพอมันทำ low แบบนี้ เดี๋ยวมันอาจจะเด้งกลับไปเลยก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ทำ low ใหม่นะอ่าถ้างั้นไอเดียของอ่า เอ็กซ์ ยู นะครับ เดี๋ยวผมคร่าวๆผมมองว่าให้ระวังแต่นี้ก่อนแล้วกันนะนะครับ ถ้าไม่หลุดสามศูนย์เนี่ยมันจะเด้งกลับนะครับ พอเด้งกลับเนี่ย ถ้าเราจะ sell เพิ่มนะครับ ก็เวลาเรา sell เพิ่มเราจะวัดรวบขาแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราดูแบบนี้นะ คือถ้าเด้ง sell เนี่ยให้ได้เปรียบหน่อยก็คือควรให้เขาเด้งไปนะครับ ถ้าเขาเด้งแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ย่อทีไม่หลุดหนึ่งเก้าสามสี่เนี่ยมันเด้งขึ้นมาอีกชุดเนี่ย เรามาจ้องดูแถวสี่หกหรือห้าศูนย์ที ถ้าไม่ผ่านเนี่ยค่อย sell ค่อย sell เพิ่มนะครับ ถ้าใคร sell มาแล้วนะครับอ่า stop loss ก็ต้องมีนะ เพราะว่าอย่างเมื่อคืนถ้าเราไม่อ่าเราย้อนกลับมาดูแบบนี้นะ คือถ้าอย่างเมื่อคืนเนี่ยถ้าเรา sell ลงมาใช่ไหมครับ มัน sell มาใช่ไหมลงมาเนี่ย แล้วมันยก high ไปเนี่ย มันไม่หลุด low เนี่ยนะครับเนี่ยมันมันก็ไล่กลับแบบนี้นะครับ ถ้าเราเทรดในกราฟเทคนิคเนี่ยเราน่าจะดูกราฟเป็นหลักนะครับ ก็คือ เราใช้กราฟเนี่ย ถ้ามันเลยแนวที่สมควรเข้าแล้วเราก็รอดีกว่านะครับ ถ้าถามตอนนี้เนี่ย มันน่าจะเป็นย่อ buy สั้นๆนะ แล้วก็อีกวันวันนี้วันศุกร์ด้วยนะครับ มันอาจจะไล่กลับไปเลยก็ได้นะนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นราคาที่ถ้าในเชิงพื้นฐานนะมันก็ได้เปรียบกว่าข้างบนแล้วนะครับ มันจะไล่กลับไปบ้าง อาจจะเป็นลักษณะการเด้งก็ได้นะครับ ถ้าเรา buy แถวนี้แถวใกล้ๆกับสามศูนย์เนี่ยมา take profit แถวสี่หกก็โอเคนะ ประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับ แต่ว่าถ้ามามา sell แถวนี้ถ้าเขาลากกลับเนี่ย อันเนี้ยมันก็อาจจะติดลบพอสมควรนะครับ ไอเดียของ เอ เค ยู นะครับคาดว่าอาจจะไม่ลึกเลยนะ แล้วก็ค่อยยก high ยก low เด้งกลับไปบ้างนะครับ แต่ถ้าผมพูดจบไปวันนี้มันวันศุกร์นะ แล้วมันพุ่งขึ้นไปหลังเที่ยงคืนพุ่ง ทำ high ใหม่เนี่ย อันนี้เราค่อยมองกลับตัวขึ้นไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ